ถ้าความรักไม่ได้อยู่ผิดคน แต่อยู่ผิดเวลา คุณจะยังกล้ารักมันไหม สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้งในค่ำคืนวันศุกร์ที่เหมือนจะธรรมดา แต่บางเรื่องราวที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา อาจจะไม่ธรรมดาอย่างที่เราคิด คืนนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่ผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งส่งเข้ามา เรื่องราวที่ผมอ่านแล้วขนลุกไปทั้งตัว มันไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก ความแค้น แต่มันคือเรื่องของรอยร้าวในกาลเวลาที่มีอยู่จริง เรื่องราวของทารา ชายหนุ่มที่ใช้ชีวิตอยู่ในปี สองพันยี่สิบหก และดาริน หญิงสาวจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ความรักของพวกเขาเหมือนพรหมลิขิต แต่เบื้องหลังมันซ่อนเร้นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเอาไว้ และนี่คือเรื่องราวของพวกเขา ผมชื่อทาราครับ ผมเคยคิดว่าชีวิตผมราบเรียบ ทำงานเป็นสถาปนิก มีบ้าน มีรถ ทุกอย่างดูเป็นไปตามแผน จนกระทั่ง คืนนั้น ผมกำลังนั่งทำงานดึกที่คอนโดชั้นสูง วิวเมืองยามค่ำคืน จู่ๆ ภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมก็กระพริบไป แล้วก็ดับไป ผมถอนหายใจ กะจะลุกไปรีสตาร์ทเครื่อง แต่แล้วแสงประหลาดสีฟ้าอ่อนๆ ก็เริ่มเรืองรองขึ้นที่มุมห้อง มันเหมือนมิติที่บิดเบี้ยว อากาศรอบๆ เริ่มเย็นเยือก แล้วผมก็ได้กลิ่น กลิ่นดอกจำปี ทั้งๆที่ไม่มีดอกจำปีในห้องผมเลย กลิ่นหอมเย็น แต่ชวนขนลุก แล้วผมก็ได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงร้องเพลง เพลงเก่าๆ ที่ผมไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เหม่อมองดวงจันทรา ร่ำไห้ในราตรี ความรักที่ร้าวราน ใครจะรู้ความจริง ผมตกใจมาก รีบหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป แต่ภาพที่เห็นในจอมันไม่ใช่ห้องผม มันเป็นห้องนอนเก่าๆ เตียงไม้สัก มีมุ้ง แล้วก็ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกแต่งตัวบานใหญ่ เธอสวมชุดไทยโบราณ หน้าตาอ่อนหวาน แต่ดวงตาของเธอมันเต็มไปด้วยความเศร้า ผมพยายามเรียกเธอ คุณครับ คุณคือใคร แต่เธอไม่ได้ยิน เหมือนเราอยู่ในคนละมิติ ผมมองเห็นเธอ แต่เธอไม่เห็นผม ผมดูเธออยู่นาน จนกระทั่ง แสงสีฟ้าค่อยๆจางหายไป ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เหลือทิ้งไว้เพียง กลิ่นดอกจำปีจางๆ และความรู้สึกเหมือนฝันไป เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งก็เห็นเธอที่ท่าน้ำ บางครั้งก็เห็นเธอในตลาดเก่าๆ ทุกครั้งที่ปรากฏ เขาได้ยินเสียงเพลงนั้น และกลิ่นดอกจำปี เขาเริ่มหมกมุ่น พยายามค้นหาว่าเธอคือใคร ผมใช้เวลาหลายเดือน ค้นหาข้อมูล รูปภาพเก่าๆ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับยุค เซเวนตี้ส์ จนผมไปเจอภาพหนึ่งในหนังสืองานศพเล่มเก่าของญาติห่างๆ ภาพนั้นเป็นภาพของดาริน ผู้หญิงคนเดียวกับที่ผมเห็น เธอเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ผมแทบจะกรีดร้องออกมาเลย มันไม่ใช่แค่ความฝัน เธอมีตัวตนอยู่จริง และเธออยู่ในอดีต ผมเริ่มรู้สึกผูกพันกับเธอ เหมือนตกหลุมรัก ทั้งที่ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยสัมผัสกัน แต่ความรักของคนสองยุคเหมือนจะถูกลิขิตให้พบกัน แม้จะถูกขวางกั้นด้วยกาลเวลา วันหนึ่ง หลังจากที่เขาเห็นดารินที่ท่าน้ำบ่อยๆ เขาก็ตัดสินใจไปที่ท่าน้ำแห่งนั้นในโลกของเขา ผมเดินไปตามทางเดินริมน้ำ หัวใจเต้นแรง ไม่รู้จะเจออะไร หรือไม่เจออะไรเลย จนผมเดินไปถึงต้นจำปีใหญ่ริมท่าน้ำที่ผมเคยเห็นดารินนั่งอยู่ จู่ๆ แสงสีฟ้าอ่อนๆ ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง ผมไม่ลังเล ผมก้าวเข้าไปในแสงนั้น ความรู้สึกเหมือนถูกดึง ลอยเคว้งคว้าง แล้วทุกอย่างก็มืดลง เมื่อผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ผมพบว่าตัวเองอยู่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ทุกอย่างเปลี่ยนไป รถยนต์โบราณ ผู้คนแต่งตัวแบบย้อนยุค ผมมองหาเธอ จนเห็นเธอ ดาริน เธอกำลังยืนอยู่ตรงหน้าผม ผมจำเธอได้ และเธอก็มองมาที่ผมด้วยแววตาประหลาดใจ เหมือนเธอรู้จักผมมาก่อนแล้ว คุณ คุณคือใครคะ ทำไมฉันถึงรู้สึกคุ้นเคยกับคุณจัง เสียงอ่อนหวานปนสงสัยของดาริน ผมบอกเธอไปทุกอย่าง เรื่องที่ผมมาจากอนาคต เรื่องที่ผมเห็นเธอ เธอเชื่อผมอย่างง่ายดาย ราวกับว่าเธอเองก็รอคอยผมมาตลอด เราตกหลุมรักกันทันที ราวกับพรหมลิขิตที่ร้อยเรียงกันมานานแสนนาน ความรักของคนสองยุคเริ่มต้นขึ้น เขาได้ใช้ชีวิตอยู่กับดารินในอดีตพักหนึ่ง เหมือนความฝัน เขาได้รู้จักโลกในอดีต และรู้จักดาริน ผู้หญิงที่ทำให้เขาหลงรักหมดใจ เรามีความสุขมาก แต่ทุกครั้งที่ผมมองเข้าไปในดวงตาของเธอ ผมมักจะเห็นเงาของความเศร้าบางอย่าง ที่เธอพยายามปกปิด และผมเองก็รู้ดีว่า ผมไม่มีทางเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเธอได้ เธอจะต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุในไม่ช้า ใช่ครับ นั่นคือความจริงอันโหดร้ายที่กาลเวลาได้จารึกเอาไว้ แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงแค่นั้น วันหนึ่งก่อนถึงวันเกิดเหตุ ดารินก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ผมออกตามหาเธอแทบพลิกแผ่นดิน ทุกที่ที่เราเคยไปด้วยกัน ทุกตรอกซอกซอยในเมือง แต่ไม่มีวี่แววของเธอ จนผมไปเจอสมุดบันทึกเก่าๆของเธอ ซ่อนอยู่ใต้เตียง ในสมุดบันทึกเล่มนั้นไม่ได้มีแค่เรื่องราวความรักของเรา แต่มันมีเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของพฤกษ์ชายอีกคนที่รักดารินมาก พฤกษ์เป็นคู่หมั้นของดารินที่เธอกำลังจะแต่งงานด้วยในช่วงเวลาก่อนที่ผมจะปรากฏตัว พฤกษ์ชายหนุ่มอีกคนในอดีตที่รักดารินอย่างสุดหัวใจ และเขาเป็นคนที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่า คู่หมั้นของเขามีใจให้กับชายที่มาจากอนาคต คุณทาราเล่าว่าในบันทึกดารินได้เขียนถึงความรู้สึกผิด ความสับสน และการตัดสินใจที่ยากลำบาก ผมอ่านเจอข้อความสุดท้ายของเธอ ฉันขอโทษ ทารา ฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะทำมันคือบาป แต่ฉันไม่อยากให้ใครต้องเจ็บปวดอีกแล้ว ฉันจะขอแลกกับชีวิตของฉัน เพื่อให้กาลเวลาได้เดินต่อไป โดยไม่มีรอยร้าว ผมเข้าใจทันที เธอไม่ได้หายไป เธอจงใจที่จะไปเผชิญหน้ากับโชคชะตาของเธอ เพื่อปกป้องผม เพื่อปกป้องกาลเวลา เธอรู้ว่าการที่ผมไปปรากฏตัว มันคือรอยร้าวในกาลเวลาที่อาจจะนำไปสู่หายนะ เขาพยายามกลับไปช่วยเธอ ไปยังสถานที่เกิดเหตุ ไปยังถนนที่เขารู้ว่าอุบัติเหตุนั้นจะเกิดขึ้น เขาอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน อยากจะหยุดยั้งโชคชะตา ผมไปถึงแต่ก็สายเกินไป ผมเห็นเธอ เธออยู่ในซากรถที่พังยับเยิน ผมกรีดร้องเรียกชื่อเธอ วิ่งเข้าไปหา แต่จู่ๆ แสงสีฟ้าก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แสงนั้นดึงผมกลับมา ดึงผมกลับมายังยุคของผม ทิ้งผมไว้กับภาพสุดท้ายของเธอ และความเจ็บปวดที่ไม่มีวันลืม เขาตื่นขึ้นมาในห้องของเขาในปี สองพันยี่สิบหก ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ เหมือนเขาไม่เคยย้อนเวลาไป เหมือนไม่เคยเจอเธอ แต่สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ กลิ่นดอกจำปี และสมุดบันทึกเก่าๆเล่มนั้นที่อยู่ในมือของเขา ซึ่งมันไม่ควรจะมาอยู่ในยุคนี้ได้ ผมเปิดสมุดบันทึกอีกครั้ง ในภาพสุดท้าย เธอไม่ได้เขียนแค่ว่าฉันขอโทษ แต่ยังมีข้อความเพิ่มเติม เป็นลายมือที่สั่นเธอ ทารา อย่าลืมฉันนะ สักวันเราจะกลับมาพบกันใหม่ในช่วงเวลาที่ถูกต้อง รอฉันนะ และนั่นคือเรื่องราวของรอยร้าวในกาลเวลา ความรักที่ถูกลิขิตให้ต้องพลัดพรากด้วยการเสียสละ เพื่อรักษากาลเวลาให้เดินต่อไป แต่คำถามคือ มันจบลงแค่นั้นจริงหรือ หรือนี่เพียงเป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวครั้งใหม่ ที่รอวันจะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนผ้าแห่งกาลเวลา คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับ นี่คือรักแท้ที่ข้ามกาลเวลา หรือคือคำสาปที่ส่งต่อกันมาชั่วกัปชั่วกาลวัน เรื่องราวของรอยร้าวในกาลเวลายังคงอยู่ในใจผม และคงจะอยู่ในใจคุณอีกนาน ราตรีสวัสดิ์ครับ